แอบเปิดดูแอบเปิดดู <laughs> สามห่อสุดท้ายมีทั้งหมดเจ็ดห่อค่ะห่อหมกวันนี้ห่อหมกปลาขูดนะคะก็จะใส่ใบ ใบยอกับใบโหระพาค่ะ เตานี้เป็นเตาที่สองแล้วปิดเตาแล้วพรุ่งนี้เช้าพบกันใหม่บ๊ายบาย นี่นะคะแล้วเราก็มาดูพระอาทิตย์ตกดิน โอ้ไม่เห็นแล้วค่ะเห็นแต่ท้องฟ้าเป็นสีเทาเพราะว่าฟ้าหลังฝนค่ะ ตอนนี้ไม่เห็นพระอาทิตย์แล้วนี่ห้าโมงครึ่งนะคะ <laughs> ฝนสาด โอ้อันนั้นมีต้นลูกแดงๆต้น นี่ต้นอะไรเอ่ย <laughs> นะคะ นี่ต้นโตๆมีลูกแดงๆวันนี้ไม่เห็นพระอาทิตย์แล้ว มีแต่เมฆปกคลุมค่ะ นะคะ นี่ทางทิศตะวันตก บ๊ายบาย